ดีค่ะทุกคนวันนี้พามาชมกระเช้าสีดากำลังน่ารักค่ะเพื่อนๆสวยงามมากเลย กระเช้าสีดา ต้นนี้กำลังสวยน่ารักมากเลยค่ะ มองแล้วเขียวสดชื่นสบายตานะคะทุกคน วันนี้มาทักทายเพื่อนๆด้วยภาพกระเช้าสีดาสวยๆนะคะ คลิปยาวค่ะเพื่อนๆก็จะขอลงคลิปยาวสัก3 นาทีทักทายเพื่อนๆแล้วก็ พาทุกคนมาชมกระเช้าสีดาสวยๆแล้วก็ท้องฟ้าสวยงามมากเลยค่ะวันนี้ ท้องฟ้าปลอดโปร่งมาก <coughs> พาเพื่อนๆมาชมหลังบ้านนะคะ หลังบ้านก็จะมีกระเช้าสีดาค่ะเพื่อนๆปลูกกระเช้าสีดาไว้ ต้นนี้ก็คือกล้วยไม้สิงโตนะคะแต่ว่า ตอนนี้ยังไม่มีดอกอะค่ะเพื่อนๆเป็นกล้วยไม้พันธุ์แท้สิงโต ร่มอะค่ะต้นนี้แต่ อันนี้คือรอยที่เขามีดอกไปแล้วเนาะเขาก็จะออกดอกเป็นช่วงๆอะค่ะ กล้วยไม้พันธุ์แท้ก็จะออกดอกแค่ปีละครั้งนะคะทุกคนตอนนี้ไม่มีดอกก็ดูใบไปก่อนเนาะ อันนี้คือกระเช้าสีดา เป็นตระกูลเฟิร์นค่ะทุกคน วันนี้แดดร้อนนะเนาะก็เลยเห็นอะไรเขียวๆดูสดชื่นสบายตาก็เลยเก็บมาฝากเพื่อนๆนะคะ ท้องฟ้าปลอดโปร่งมากเลยค่ะ อยู่ข้างหลังบ้านเนาะหลังสวนมันจะเป็น สวนนะคะเพื่อนๆพอดีมองไปเห็น แลดูบรรยากาศมันดูสดชื่นก็เลยมาทำคลิปยาวทักทายเพื่อนๆนะคะ ต้นนี้ก็คือเอื้องใบหมากค่ะทุกคน เอื้องใบหมากนี่เป็นกล้วยไม้พันธุ์แท้ปีหนึ่งจะออกดอกแค่ปีละครั้งอะเนาะ สิงโตใบหมากใบเขาจะเหมือนหมากอะค่ะแต่นี่ดอกเขาจะโรยแล้วค่ะเพื่อนๆ ก็เก็บมาทักทายมาฝากเพื่อนๆทุกคนนะคะภาพบรรยากาศ เขียวๆสวยๆหลังบ้านค่ะท้องฟ้าปลอดโปร่งมาก ใครที่ผ่านเข้ามาทักทาย เข้ามาดูคลิปให้ก็ขอบคุณมากนะคะ มองแล้วมันสบายตามากเลยค่ะเพื่อนๆกระเช้าสีดาเนาะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ คนรักธรรมชาติก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะ